สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะผมเมื่อวานพี่ได้ลงคลิปไปนะผมเป็นคลิปแพ็คที่ต้องได้สัตว์โลกล้านปีแพ็คที่มันต้องใช้แบบพวกสัตว์โลกล้านปีเท่านั้นนะผมแล้วต้องบอกว่าปรากฏว่าแพ็คนั้นพี่แพ้แบบแพ้ไปเลยครับผมแพ้เพราะอะไรรู้ไหมมันแพ้เพราะโอ้โหค่าพลังที่มันต่างกันแบบ 2-3 เท่าอ่ะมันเวอร์วังอลังการมากใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้ครับผมคือค่าพลังมันต่างนะผมแล้วทำไมเหตุผลทำไมพี่ต้องตีให้ดูใช่ไหมเพราะว่าบางคนอาจจะหลวมตัวเข้าไปแล้วตีให้มันแบบเปลืองตัวเปล่าๆครับผมแล้วก็ให้เห็นนะผมว่าค่าพลังที่มันต่างกันขนาดเนี้ยต่อให้พี่แพงต่อให้พี่จะเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บนิดเก็บหน่อยเก็บไปจนชาร์จ8มันก็ไม่มีทางชนะอยู่แล้วครับผมทุกคนและวันนี้พี่เข้าไปส่องแพ็คเฮ้ยปกติพี่ไปส่องวันนี้ส่องอีกแล้วเจออีกแพ็คหนึ่งครับผมแพ็คนี้ทุกคนดูครับผมแพ็คนี่เลยครับผม Predator Rally นะผมว้าวดีเลยครับผมมีสิทธิ์ลุ้นรับ Legend 2รินเชเนียด้วยครับผมทุกคนว้าวประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นคือเดี๋ยวแพ็คอื่นพี่ค่อยมาตีพรุ่งนี้แล้วกันประเด็นมันอยู่ตรงว่ามันบังคับใช้อะไรรู้ไหมมันบังคับใช้กินเนื้อและก็แค่ระดับ rare 3ตัวทุกคน โอ้โหสุดจริงๆครับผมอันนี้ผู้เล่นใหม่หรือว่าบางคนที่เล่นอาจจะไม่ทราบว่ามันต้องใช้อะไรใช่ไหมมันให้ใช้กินเนื้อ3ตัวนะผมและเป็นพวก rare เท่านั้นทุกคน3แมตช์ทุกคนไปดูตัวกันถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม ทุกคนดูดิครับผมนี่คืออะไร โอเคว่ามันเอากินพืชมาแต่โห พวกเองทำอะไรวะเนี่ยพี่เอาแบบนี้ไปจะชนะไหมอันนี้เป็นการทดลองก่อนนะผมถ้าพี่เอาไดเมโทคานัสไปอ่ะชนะชัวร์แบบ 100% ครับผมแต่ ถ้าเกิดเอาแบบนั้นไปจริงๆ ปัญหามันจะอยู่ตรงที่ว่า แต่มันก็ต้องเอาไปปะวะพี่ว่าเหมือนมันจะต้องเอาไปเลยวะทุกคน ชิปละเอาไงดีวะถ้าแบบนี้ยังไงก็ไม่รอด ลองดูแล้วกันปะจัดครับผม คือมันจะเป็นกินเนื้อเฉพาะตัวแลด้วยนะผมตัวแลก็คือตัวที่มันกรอบเป็นแบบเห็นไหมสีแดงแบบ แดงจืดๆหน่อยอะ <laughs> ประมาณนั้นทุกคนโอเค เดี๋ยวมันก็ต้องตบเลยน่าจะตบเลยแหละโอเคเรียบร้อย รอบแรกเป็นการทดลองให้ดูครับผมค่าพลังที่มันแตกต่างขนาดเนี้ยมันสู้ไม่ได้หรอกแต่ถ้าพี่เอาไดเมโทคานัสอ่ะพี่มั่นใจ 100% ว่าพี่ชนะได้ถ้าพี่แพ้พี่ยอมลบเกมเลยนะถ้าเอาไดเมโทคานัสมานะไม่ได้หมายถึงแมตช์นี้นะ ทุกคนก็ดูค่าพลังที่มันต่างไปมัน เป็นไปได้ยากครับผมเป็นไปได้ไหมที่จะชนะเป็นไปได้แต่ว่ามันเป็นไปได้ยากแบบโคตรๆโอเคพี่ทิ้งทวนเลยนะและดูนะฮะผมดิโลจะต้องบวก3ตัวให้ชนะและตบด้วย3ครับผมเรียบร้อยทำดีแล้วลูกพ่อมาละครับผมไดโลโฟซอรัสมาแล้วไดโนเสาร์ระดับฮีโร่จะเอาอยู่หรือเปล่าทุกคนมาดูกัน เปิดตาไม่ตายไปก่อนโอเคลดเลือดไปก่อนเลือดเยอะกันนักใช่ไหม เลือดเยอะ <laughs> เลือดเยอะกันนักใช่ไหมไอตัวนี้ไปก่อน2906โอ้โห2979อีกนิดเดียวเฮ้ยพี่ต้องเสียแต้มเพิ่ม และ damage มันจะลดลงครึ่งหนึ่ง damage จะลดลงครึ่งหนึ่งก็คือ700 700กว่า เออลัมเบีย700อ่ะให้มันตีแค่2พอไป นอนบับ บักเรียบร้อย หรือว่าชนะได้วะเนี่ย เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ว่าตัวพลังต่างกันขนาดนี้มันจะชนะได้นะอย่าลืมนี่คือไดโนเสาร์ฮีโร่นะฮะทุกคนบับโอเค ยังแทงได้อยู่ไดโนเสาร์ฮีโร่นะฮะมันมีท่าไม่ตายถ้าเป็นตัวอื่นล่ะจะสู้ได้ไหม <laughs> มันยากโอเค ยากพี่ก็ต้องบอกว่ายากฮะ ไม่ให้ความหวังกับผู้เล่นใหม่ถูกป่ะ จะไปให้ความหวังทำไมอ่ะคือ ดูอาการแล้วมันจะไหวไหมเนี่ยโอเคครับผมตอนนี้มันอาจจะไปชาร์จนะแล้วก็ลดทอน damage ครึ่งหนึ่งไอ้เจ้าคอยาวลงมามันจะมีแต้ม damage อยู่ประมาณ500ให้มันตบได้แค่3เท่านั้นแหละ โอเคไปโอ้โหแล้วมันชาร์จ ชิปแล้วแล้วมันชาร์จ5เลยอะ โอ้ยอย่านะอย่าตบ5นะขอร้องโอเคตบ4สวยงามเรียบร้อยวู้ ดูยังรอดอยู่ดูยังรอดอยู่เว้ยไป นอน วากบับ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 โอ้โหเรียบร้อยชนะเฉย โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม ประหยัดตัวไปได้รอบหนึ่งฮะแล้วรอบ3พี่จะทำยังไง รอบ3พี่จะทำยังไงรอบ2ก็ยังคงให้ใช้กินเนื้อระดับ super rare อยู่เหมือนเดิมฮะรอบ2จันมา โอ้ ทุกคนรอบแรกมันให้ใช้กินเนื้อระดับ rare โอ้โหอันนี้พี่ตีให้ดูเลยทุกคนเห็นไหมถ้าเกิดพี่ไม่ตีให้ดูทุกคนก็อาจจะไม่ทราบถูกไหมครับผมว่ารอบ2เนี่ยมันเปลี่ยนเป็น super rare แล้วทุกคนเห็นไหมมันจะเปลี่ยนช็อตแล้วครับผมรอบแรกอ่ะคือมันเอาไดโนเสาร์ rare เมื่อกี้พี่ใช้ไดเมโทคานัสอาจจะไม่เหนื่อยเท่านั้นครับผมแต่พี่คิดว่ารอบ2มันอาจจะให้ใช้ชุดเดิมไงพี่เลยต้องประหยัดตัวไว้ครับผมโอเครอบ2เปลี่ยนนะครับผมรอบ3น่าจะเป็นระดับ Legendary ครับผมพี่คิดว่าโอ้โหแล้วมาอย่างนี้ อย่างนี้ไหวนะเนี่ยแต่ว่าเจอ <laughs> ครึ่งบกครึ่งน้ำมันจะไม่ไหวก็ตรงครึ่งบกครึ่งน้ำนี่แหละทุกคน โอ้โหเอาไงดีวะ มันสะดุ้ง damage เท่าไหร่อะ เราก็ไม่รู้อีกแหละป้าจัดครับผม และนี่คือแก๊งกินเนื้อระดับ super rare นะผม rare พี่ให้ดูไปแล้วว่าก็คือชุดพวกนั้นนะผมก็จะมีดิโลด้วยนะผมดิโลล่างฮีโร่มันก็จะแบบอยู่ใน rare อยู่มันยังอยู่ในเกรด rare อยู่ครับผมส่วนนี่สไปโนทาจูคัสครับผม hybrid super hybrid แดงอยู่ในเกรด super rare ครับผม โอเคทุกคนเข้าใจตรงกันนะรอบ2มันจะต้องใช้พวก super rare ครับผมและรอบ3พี่คิดว่า legend 1แน่นอนไม่ legend 1ก็ legend 2แหละโอเค โอเค เจอกับแก๊งนี้ซะหน่อยโอ้โหแต่ก็ยังเหนื่อยอยู่ดีนะพี่ว่า โอ้ยชาร์จใส่ตูดซะด้วย แหมดีนะทุกการอบ อะไรวะอะไรคือตบหนึ่งวะเพื่อนโอ้ยรอบนี้ตบหนึ่งนะ รอบนี้อย่ามาตบเกินนะ ตบหนึ่งขอร้องตบหนึ่ง โอ้โหไปสี่แล้วไปสี่แล้วว่า ถ้าพี่ตีไม่ได้อีกพี่จะต้องเสียเงินเขียวเท่าไหร่วะเนี่ย เอาวะสู้เว้ย บับเรียบร้อยถ้าให้เปรียบเทียบโอเคนะแพ็คเนี้ยกับแพ็คก่อนหน้านี้แพ็คเมื่อวานที่พี่ตีไม่ได้อะ พี่ว่าพอๆกันตัวพอๆกันเลย โอเค แต่ว่าเหตุผลทำไมแพ็คนี้ดูเล่นง่ายกว่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแพ็คเนี้ยค่าพลังของพี่เนี่ยพวกไดโนเสาร์บ้านพี่เนี่ยมันโหดอยู่แล้วครับผมตัวพลังมันเยอะครับผมมันก็เลยสู้ไหวแต่เมื่อวานมันเป็นสัตว์โลกล้านปีสู้มันไม่ได้เลยโอ้โหพลังห่างกัน 2-3 เท่า อันนั้นก็เกินใช่ไหมอันนั้นก็เกินไป นอนบับเรียบร้อยชาร์จเหรอชอบชาร์จเหรอ เอาเลยเจ้านกเอี้ยงมาแล้ว นกเอี้ยงชอบชาร์จใช่ไหม โอ้โหเอาละครับผมจังหวะนี้มีห้าตบตีก็เรียบร้อยไปทำดีแล้วสไปโนตาชูคันลูกพ่อและมาครับผมเข้าสู่รอบท้ายตัวท้ายสไปโนทาชูคัสมาแล้ว ได้เวลาไปนอนแล้วเจ้านกเอี้ยงไป นอนบับบับ ย่ำเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่2ครับผมสวยงามครับผม โอเคฮะและมาเข้าสู่รอบท้ายจัดมา นี่ไงครับผมรอบท้ายมันให้ใช้ระดับ Legendary ปัญหาแพ็คนี้เว้ยพี่บอกเลยปัญหาแพ็คนี้มันไม่ได้อยู่ตรงรอบที่3มันไม่อาจจะไม่ได้อยู่ตรงรอบที่2ด้วยสำหรับบางคนแต่มันจะอยู่ตรงรอบที่1ฮะเพราะว่ารอบที่1เนี่ยถ้าใครไม่มีไดเมโทคานัสแบบพี่ล่ะ ถ้าไม่มีล่ะใครไม่มีล่ะทุกคนจะไหวเหรอจะไปสู้มันได้เหรอนั่นไดเมโทคานัสนี่คือไฮบริดแดงเลยนะเว้ย โอ้โหสุดจริงๆฮะ แล้วดูดิ <laughs> โอเคตามแก๊งทลายภูเขา เฮ้ยแล้วทำไมพี่อาโคต้องมาแทงวะเนี่ยไปเถอะป้าจัดครับผม โอเคตีให้ดูแล้วนะแพ็คนี้ก็ถือว่าได้เห็นแล้วนะครับผมรอบแรกอาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่รอบ2รอบ3อาจจะพอได้ครับผมเพราะถ้าพี่ไม่ตีให้ดูก่อนทุกคนก็อาจจะไม่ทราบครับผมว่ารอบ2รอบ3มันจะต้องพบเจอกับตัวอะไรบ้าง แล้วโอเคถ้าผ่านมาถึงรอบ3แล้วเรามีตัวโหดๆมันก็ดีแต่บางคนผู้เล่นใหม่เขาไม่ได้มีตัวขนาดนี้ไง มันก็จะเหนื่อยเหนื่อยเลยแหละทุกคน ช่วงแรกก็ต้องสู้ๆตอนพี่เล่นใหม่ก็แบบนี้เลยครับผมตีไปเรื่อยๆปอแปะปอแปะโอ้โห ฮะ นี่แกถึงกับหวดพี่แอโคล่วงเลยเหรอโอ้โหมันจะห้าวหาญเกินไปแล้วโอ้โหมันทำกับตำนานตัวอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยเห็นตัวพูดกับคนดูหน่อยโอ้โหเห็นตัวอ่อยให้หน่อยเอาใหญ่ เรียกว่าเอาใหญ่ โอ้โหสุดจริงๆอ่ะบับ หันมาอีกทีพี่เอโคไปซะแล้วตูก็มัวแต่พูดอยู่โอ้โหนกเอี้ยง นกเอี้ยง แกเจอแน่โอ้โหแล้วมี5แต้มครับผมจังหวะนี้มี5ตบ5เลยหรือเปล่าหรือยังจะเก็บไว้อีกและมันก็เลือกเก็บไว้อีกครับผมแต่จังหวะนี้ไม่ทนนะไป <laughs> มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะ AI มันต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอวะถึงจะชนะพี่ได้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอวะ มาแล้วครับผมตัวสุดท้ายโผไซลาโตมาแล้ว มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะ AI ไป นอนวันพันบักเรียบร้อยไปดิ และเหลือแกแล้วกินพืชตัวสุดท้าย กินพืชตัวสุดท้ายมี4ตบ4โอ้โหมี4ตบ3บับบัก ได้เวลาไป นอน ฟืบหมา วาง วาง ส่งมันลงไปนอน บับเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบท้ายครับผมสวยงามครับผม นี่แหละครับผมพี่ถึงบอกว่ามันต้องตีให้ดูฮะเพราะว่าดูคือบางทีมันโอ้โหมันก็เกินไปนะพี่ว่าแพ็คเนี่ยเอาจริงๆคนอาจจะไม่ผ่านรอบแรกอาจจะไม่ผ่านในรอบแรกจริงๆครับผมเพราะมันบังคับใช้ตัวเนาะแต่แพ็คของคนอื่นอาจจะไม่ได้เจอตัวเท่าพี่ก็ได้นะผมถ้าในเด็กเราอาจจะยังไม่โหดในสวนเรายังไม่มีตัวเยอะนะผมทุกคนโอเคยังไงก็ มารีเจน2จันมา ฮะ นี่ตัวตบตั้งนานตัวตบแบบโอ้โห เจียดตัวเจียดตัวตบแบบเหนื่อย ให้แลตัวนี้น่าถามจริง <laughs> ทุกคนก็โอเคครับผมใครอยากหวดใครอยากตีครับผมลองพิจารณาดูเหนื่อยกับมันจริงๆไงยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับผม